และห้องที่เพื่อนๆเห็นข้างหลังนี้ ราคาไม่ถึงล้านด้วยทุกคน และผ่อนแค่ สี่พัน ต่อเดือนเท่านั้น เป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ และที่นี่นะทุกคนตอนนี้นะปังอยู่กับโครงการลาดพร้าวการ์เด้นนะคะ ก็คืออยู่ใกล้กับเดอะมอลล์บางกะปิ คือแค่หน้าปากซอยอะเดอะมอลล์บางกะปิแล้วทุกคนก็คือใกล้กับ MRT บางกะปิด้วยนะ และที่สำคัญตรงนี้นะ มีทางลัดไปโลตัสบางกะปิด้านหลังด้วยเด้อเป็นไง คือห้องนี้นะราคาไม่ถึงล้านเลยเพื่อนๆ และผ่อนแค่ สี่พัน เท่านั้นฟังไม่ผิด สี่ห้าพัน ต่อเดือนเท่านั้น และเพื่อนๆที่เงินเดือนสตาร์ทหมื่นเดียวกู้ได้นะจ๊ะ ประมาณหมื่นเดียวหมื่นสองหมื่นหนึ่งกู้ได้แล้วทุกคน คือใครกำลังเช่าอยู่คอนโดที่แบบใน rate ราคาประมาณแบบ ห้าพัน สี่พัน อะไรอย่างเงี้ย รีบมาดูห้องนี้ด่วนๆเลยนะ มีแค่ห้องเดียวเท่านั้นนะคะ และนี่โซนตรงนี้ที่ปังนั่งอยู่นะคะ จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นเลยนะจ๊ะ ก็ เฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องเนี่ยขนาดผ่อนแค่ สี่พัน ห้องราคาไม่ถึงล้านเราก็แต่งเฟอร์จัดเต็มให้แล้วใช่ปะคือตรงนี้เลยนะก็จะเป็นโซฟาขนาดใหญ่เลยเฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องเป็นของ เอส บี Furniture เลยไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ทุกคอนโดคือเราใช้แบบเกรดดีให้เพื่อนๆเลย นั่งได้สามท่านนอนดูหนังตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ และที่ผนังของเราก็ติดกรอบรูปสวยงามเลยแบบนี้เลยนะจ๊ะ และอยากจะให้ดูผนังอีกฝั่งหนึ่งตกแต่งสวยงามเหมือนกัน นี่แทนแทนแทน ผนังฝั่งนี้คือแบบตกแต่งสวยงามมากติดกรอบรูปหรือว่าวางทีวีตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็คือมีกรอบแบบบิวคิวไม้ให้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะชั้นวางนะคะ จะบอกว่าตู้ตรงนี้เป็น soft close ด้วยนะ กดเข้าไปเปิดออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าแบบน่ารักมากอ่ะเปิดฝั่งไหนอ่ะเปิดฝั่งนี้เออเห็นปะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ และประตูตรงนี้นะจ๊ะ ประตูเราก็ติด Digital door lock ให้ด้วยนะคะ ขนาดคอนโดราคาไม่ถึงล้านเราก็ติดให้เหมือนกัน เพราะว่าเรียกได้ว่าเราอยากให้เพื่อนๆแบบปลอดภัยนะคะ ก็คือใช้ได้ตั้งแต่สแกนลายนิ้วมือก็ได้นะคะ กดรหัสผ่านก็ได้ หรือ Key Card เข้าออกก็ได้ หรือมีกุญแจก็ได้ หรือว่าจะติดตั้งแอปพลิเคชันส่งรหัสผ่านให้แม่บ้านใช้ครั้งเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ และโซนถัดไปมาดูโซนห้องนอนกันดีกว่านะคะ ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนเนี่ย เราก็จะมีเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้เลย ซึ่ง ตัวประตูบานเลื่อนเนี่ยพอปิดไปปุ๊บ เดี๋ยวจะให้ได้ยินเสียงเงียบมากทุกคน เสียงแบบเหมือนได้ยินแค่ห้องห้องนี้เลยนะ แล้วก็เปิดได้สองฝั่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอเปิดฝั่งนี้ ตรงประตูเนี่ยมันจะใช้เป็นอลูมิเนียมสามบานเลยเนาะ พอใช้สามบานเนี่ยจะทำให้พื้นที่การเดินไปมาอย่างเงี้ย พื้นที่ก็จะมีกว้างขึ้นมากเลยนะคะ และพื้นของเรานะคะก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยางกันน้ำกันปลวกไม่ลามไฟเลยนะคะ เวลาถูพื้นด้วยไม้ม็อบหรือว่าแบบผ้าถูพื้นอะไรเงี้ย พื้นไม่บวมนะจ๊ะ ไม่เหมือนกับตัวกระเบื้องลามิเนตนะคะอ่ะโซนห้องนอนของเรานะคะ เวลาแบบแขกไปใครมาเราปิดประตูบานเลื่อนได้ เพื่อแบบความเป็น private space เนาะ และโซนห้องนอนของเราเนี่ย ตรงนี้นะคะ เตียงเราก็ให้ใหญ่ขนาดต้อง ห้า ฟุตเลยเพื่อนๆ เป็นเตียงของ เอส บี Furniture เลยนะ แล้วก็ฟูกที่นอนก็คือของใหม่ให้เลยนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเพื่อนๆ แค่ลากกระเป๋าเข้าอยู่ ก็เข้าอยู่ได้แล้วนะ ลากกระเป๋าอย่างเดียว มีกระเป๋าใบเดียว เสื่อผืนหมอนใบใช่ปะ <laughs> ก็คือเข้าอยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูผนังที่ผนังเนี่ยก็คือจะตกแต่งเป็นสองโทนสีนะคะ ก็เรียกได้ว่าแบบเป็นดีไซน์ที่สวยมากๆเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นริ้วไม้แบบเนี้ย ก็คือลูบสัมผัสไป โอ้โห detail เขาดีมากๆเลยนะคะ เป็นโทนสีเทาก็สีขาวตัดกันนะคะ ด้วยกรอบรูป และที่สำคัญด้านบนของเรามีไฟดาวไลท์ให้ด้วยนะคะ เปิดปิดไฟได้แล้วก็สามารถหันองศาของไฟให้แบบหันไปทางตัวผนังก็ได้ยิ่งกว่านี้ก็ได้เหมือนกัน และรางเลื่อนก็ปรับไฟได้เหมือนกันนะคะ โซนถัดไปไปดูห้องน้ำกันก่อนก็ได้ อ่ะ เปิดประตูมาเลยค่ะ ห้องน้ำของเราที่นี่นะ เราทำห้องน้ำใหม่เลยนะเพื่อนๆ ก็คือเป็นแบบกระปูกระเบื้องใหม่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องตัวลายหินอ่อนแบบนี้เลยหรูหรามาก พร้อมกับติดตั้งตัวเครื่องทำน้ำอุ่นให้ใหม่แล้วนะคะ แล้วก็สายชำระก็ติดตั้งให้ใหม่ของฮาเฟเล่เลยนะ ของใหม่แบบนี้เลยเงากริบ โอ้โห คือเรียกได้ว่าของใหม่หมดเลย ตัวชักโครกอันนี้ก็ติดตั้งให้ใหม่เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างของใหม่อยากให้เพื่อนๆมาดูห้องเลยนะ และตรงนี้นะคะที่ปลายเตียงของเรานะคะ ก็จะมีเป็นตัวตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็คือขนาดใหญ่เหมือนกันนะ ว่าปังสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เนี่ย ตู้เสื้อผ้าสูงเหมือนกันนะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาดูระเบียงกันดีกว่าค่ะ นี่ระเบียงห้องนี้กว้างมาก ก่อนไประเบียงเนี่ยเราจะมีตัวผ้าม่านกัน ยู วี สองชั้น พอปิดไปปุ๊บมืดเลยเนาะ แล้วก็เราก็มีตัวตาข่ายกันนกที่ติดตั้งที่ระเบียงให้ด้วยนะคะ มาเปิดมาดูกัน สามารถติดตั้งตัวเครื่องซักผ้าที่ระเบียงได้เหมือนกันนะคะ ตัวระเบียงเนี่ยค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็ติดตั้งตัวซิงค์ล้างจานบริเวณนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราติดตั้งก๊อกให้เรียบร้อยแล้ว ห้องนี้นะเพื่อนๆอยู่ชั้นสูงเลยวิวแบบวิวโล่งแบบนี้เลยเห็นปะนั่นไงเห็นรถไฟฟ้าปะตรงนั้นมีรถไฟฟ้าด้วย แล้วตรงนั้นเป็นเดอะมอลล์บางกะปิ โอ้โห คือเรียกได้ว่าเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใกล้กับเซเว่นด้วยนะคะ ห้องนี้นะ นี่ แล้วเดี๋ยวปังมาสรุปกันดีกว่าว่าที่นี่ใครกู้ได้บ้าง เป็นยังไงกันบ้างทุกคนวันนี้นะคะ พามารีวิวคอนโดหลักแสนนะคะ ไม่ถึงล้านนะคะ แล้วห้องนี้นะคะ เพื่อนๆที่เงินเดือนสตาร์ทหมื่นเดียวกู้ได้นะจ๊ะ ฟังไม่ผิด หนึ่งหมื่น ก็กู้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะกู้ร่วมก็กู้ร่วมได้เหมือนกัน และผ่อนคุ้มกว่าเช่ามาก ผ่อนแค่ประมาณ สี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ โอ้โห เป็นไง คือผ่อนคุ้มกว่าเช่ามากๆเลยนะ ไม่มีคอนโดที่แบบถูกราคาแบบดีที่สุดแบบนี้แบบโอ้โห นานๆทีจะมีมานะเพื่อนๆไม่อยากให้ทุกคนพลาด และที่นี่นะคะคือแค่หน้าปากซอยก็คือ MRT บางกะปิแล้ว เป็นเดอะมอลล์บางกะปิเลยที่เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่เนาะ แล้วก็ใกล้กับโลตัสบางกะปิด้วยนะคะ หรือว่าใครจะตัดไปทางเส้นนวมินทร์ก็ใกล้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเราอยู่บนถนนแฮปปี้แลนด์สายหนึ่ง คือเป็นถนนที่ตัดระหว่างเส้นถนนลาดพร้าวกับถนนนวมินทร์เลยนะ อยู่ตรงกลางเลยนะ เดินทางสะดวกเวอร์ๆเลยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ใกล้กับโรงพยาบาลอ่าโรงพยาบาลเวชธานีก็ใกล้เหมือนกันนะคะ อยู่ตรงลาดพร้าวเนาะ ก็ใครที่แบบกำลังมองหาคอนโดเป็นของตัวเอง อยากให้รีบมาซื้อเป็นของตัวเองเลย และที่นี่บอกเลยค่าส่วนกลางแค่ สิบแปด บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น ฟังไม่ผิด ส่วนกลางคือถูกที่สุดเท่าที่ปังเคยรีวิวคอนโดมาแล้ว ไม่อยากให้พลาดคอนโดนี้จริงๆจากใจเลยนะ ก็ถ้าคลิปนี้ออกไปรับรองว่าฮอตแน่ๆเลย ไม่อยากให้ทุกคนพลาด ก็ใครสนใจรีบนัดดูห้องจริงได้เลยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยววันนี้ปังลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ